ชาวราศีสิงห์ ที่อึดอัดที่มีความทุกข์แล้วคุณมีโครงการมีงานมีธุรกิจที่จะกระทำให้รู้เอาไว้คุณที่มีพื้น ชีวิตหน้าที่การงาน และดวงชะตาในพื้นเดิมดาวการเงินเด่นจะมีโอกาส ที่จะ จับเงินล้านได้เงินก้อนใหญ่มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีเพราะ สิบเก้า กันยาถึง ห้า ตุลาดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีสิงห์โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดว่าเวลานี้แหละเป็นโอกาสที่เหมาะ ที่ใครที่ดวงพื้นฐาน ว่าคนมีบุญเก่ามากว่ามีพื้นดวงชะตาที่จะมีโอกาสร่ำรวยและโชคดีก็จะได้เงินมาก ใครที่มีโอกาสในบุญวาสนาเดิมน้อยก็เร่งสร้างบุญให้มากส่วนคุณจะไปมูอย่างไรสร้างบุญอย่างไรตามสะดวกเลยเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนดวงชะตาปลายเดือนถ้าดาวอะไรจะเด่นในเวลานี้เนี่ยอาจารย์ก็เห็นว่า ในทางโหราศาสตร์ครูบาอาจารย์บอกว่าเลขที่เป็นเลขดาวพักตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาถึงสี่พฤศจิกายนเนี่ยดาวเสาร์เลขเจ็ดเนี่ยพักองศาเพราะฉะนั้นเลขเจ็ดจึงเป็นเลขที่มีกำลังนำพาไปทุกวาระการที่คุณอยากเสี่ยงโชคนะและมาต้องโฉลกกับดาวพุธจรเด่นในเวลานี้คือเลขสี่ก็ขอให้เป็นมงคลเลขโชคนำโชคสำหรับทุกๆคนนะครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีโอกาสจับเงินล้านได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ